กราบสบายดีท่านผู้ชม กราบสบายดีสู่ผู้สู่คน มาบ้านนาโมงอีกแล้วพี่น้อง มาเอาถ่านขึ้นพี่น้องเอ้ย ป้า สมาชิกเฮา <laughs> มาตอนดึกตอนดื่นพี่น้องเอ้ย ป้า สอบใหญ่อีหลีเว้ย
สอบละ 30,000
บ่
ได้แม่ซื้อสอบละ 10
เออ
คือแพง
ถืกอยู่
ตั้งแบบนี้เอาก็ได้
ตั้งเอาฮะ
ตั้งแบบนี้
มันจังบ่ไหลออก
อะไร คือหลายแท้นี่
หลายก็บ่เอา เพิ่งเอาไว้ให้แม่ได้
คือซื้อหลายแท้ เออ
จะได้เอาตัวนี้เขา
เอาตัวนี้บ่พอ บ่มาฝากลง
ยันตกบ่
พอแล้ว พอแล้ว
พอแล้ว
ละ ละ มือเปื้อนละ ถอยรถนะ
ถอยรถเลย
อ้ายก็เว้าคักแท้เนาะ
ถ่ายเด้อ ถ่ายเด้อ
พากันไปนอนอยู่สวรรค์เมื่อคืนนี้ เออ ไปนอนบ้านพักเขาไป เขาเจ้าแนมแนมไปแล้วเห็นสามีก็แบ่งลงมา เขาสิคิดว่าอันผู้สาวผู้บ่าว
เขาบ่ได้คิดว่า
เออ เขาก็จะมาส่องมึงเนี่ยนี่แหละ เขาออกมาส่องมึงหมด เขาบ่เคยเห็นนี่ โอ้ยวะ
เออ พวกนี้มานอนบ้าน
เออ พวกนี้มานอนบ้านพักแล้วสองคนนี่ว่าไม่ตาหัวได้ เวลาเขาเห็นเด็กน้อยลงมา เขาพากันแตกหนีเลย เขามาหุมเบิ่งอยู่ โอ้ยวะ
บ้านนี้ โอ้ย ลูกเขาอะ
เออ บ้านนี้ ลูกเขา เออ วะ เขาก็เลย
เป็นคนซอย เป็นซอยดวงอยู่ ชื่อหนึ่งวัน
เป็นบ่เห็นบ่
เห็น
เออ
ว่าสิใส่จะหนีไปได้ใส่ เออ พี่น้องมาแต่เว้า
เออ
ลืมกล้อง
พี่น้อง
ได้ของใหม่พี่น้องเอ้ย
ได้ของใหม่พี่น้อง
ตื่นเต้นเลยก็เลยชมของใหม่ เบอร์หยังนี่
เบอร์ 36 อันไก่ว่าอยากเอา 34 เฮาว่ามันน้อย เฮาลองเอาเด้ สิเป็นเอีย
เดี๋ยวนี้ก็สิว่า
พิถีพิถันเลย มาแล้วก็ไปต่อไปเอาเครื่องอีก เอาน้ำ เอานี่ เอาอันน่ะ ปุ้ยวะ จะสิตาย
เอาน้ำมาไว้นะ
เออ เอาเครื่องหั่นแหละ เอามาครบหมดเลยเด้ มีแต่มื้ออื่น
ได้นุ่งสิ้นใหม่ เพิ่นลืมสิ้นเก่า
ถิ่มเลยพี่น้องเอ้ย ถิ่มสิ้นเก่าเลยพี่น้อง
อันซื้อมีแต่ของบ่ได้แพงปานใดดอกพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ 65,000
โอ้
ป้าแม่
18,000
สิ้นเฮาซื้อนั่น เออ ซื้อในเน็ตก็บ่ได้แพงนะ สิ้นนะ เออ 45 ก็มี สิ้นตัวหนึ่งไปดองมื้อนะ เฮาซื้อ 45,000 ได้นะแม่
เออ
บ่ได้แพงนะ
45
เออ
เนาะ
เขาเจ้าขายในเน็ต
เจ้าแหม แต่ถ้าเบิ่งคลิปเฮา ถ้าเบิ่งคลิปบ่าวไก่ครับพี่น้อง ช่องบ่าวไก่
นั่นนะ มีแนวเซอร์ไพรส์อีก อ๋อ ปาโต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  ไปเลย ขายดีอยู่มื้อนี้แม่
แต่ขายอยู่
มีของมัน สิงนำ
บ่สิงไปใส่เลย
ของหลากับนำ แต่ของหลาที่เฮาสิบ่ให้มัน ของหลาเนี่ยสิบ่ให้มัน ของหลานี่
แม่ มื้อนี้นะแม่เอาให้กูละ กูอิ่วงิ้วนะ ตื่นมาบ่ทันได้ช่วยนากินข้าวนะ อิ่วกัน
อ้าว อีแม่บ่ฮู้ติ
อ๋อ สาวนาง สาวนางก็มี สาวนางก็มี
เออ
ลืมแล้ว บ่เห็นลาวอยู่มือ
ตอนนั้นพาสิว่า อ้าว ของไผคือเหลือ พาสิว่าอีก
แม่ก็บ่เก็บใส่ถุงแล้วแม่ ไอ้โห ขาดมันเนี้ยไอ้โห
ยังโซ่ของใหม่
โซ่ของใหม่ เอาเกลือ
โต๊ะมันสะอาดได้
ของใหม่ ของใหม่
แล้วก็มี
ตื่นเต้นจังหน่อยน้องเอ้ย
ตื่นเต้นจักหน่อยพี่น้องเพิ่นว่า
ได้ก็ได้แค่ลูกไม้ โอ้ย ขาดกระดอก
เอาแบบนี้แหละว่ามันจึงแบบคืออัน คืองามๆ แน่วะ
เอา มันก็เข้ากับเฮาเด้
เออ
เฮากับ
นั่นแหละ
เนาะ
เออ
มันมืดแล้วก็พอ
แล้ว ยังช่องเครือมันบ่แล้ว
เออ
มื้อวานได้ช่องเครือ เพิ่นอยู่ผู้เดียวเพิ่น แม่กะเล่นเข้าไปได้สอบหนึ่ง วานนี่ก็ได้สอบ
เอาข้าวเมือนำ
ก็ได้ซอย ได้ซอยน้อยหนึ่งไปเหล่าคน ยังบ่แล้วซ้ำ เหล่าผู้ใหญ่ดอก ยังบ่แล้ว
เอาแล้ว แล้วเอาข้าวขึ้นนะ มาคือไวเถอะเว้ย
โอ้ย เขา 6 สอบ บ่ได้เขา 100 สอบ
โอ้ย ทานนี่ก็ว่า
เขา 6 สอบ
เอา บ่กินอีกบ่เบียร์นะ กินอยู่ผู้เดียวเกือบสองป๋อง <laughs> ขี้มันหล่น แต่หัวเลย กลับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย ลูกโทรนำ ก็เลยต้องกลับแต่เว็น ได้ถ่านเมือพี่น้อง ได้ถ่านเมือกับได้อัน
กับข้าว
กับข้าวพี่น้องเอ้ย สิไปเฮ็ดอันนั่นแหละ เฮ็ดดองนั่นแหละพี่น้อง
ถ่าน 5 สอบ ข้าว 6 สอบ เลยซื้อเอาด้วยพี่น้อง ได้คอหวย บ้า ตีเป็นหวยมันอีหยังกันนะ
ย่ากะท่วงแต่สีผมพี่น้องเอ้ย <laughs> พ่อแม่ว่าไปย้อมซะแม่เอ้ยเจ้านะ อ้าว บ่ได้ กูย้อมกูก็บ่คือแล้ว นี่จะผูช่วงสีผมสวย คอยนะคอยสิ้นเลยคอยอยู่ซื่อๆอยู่ได้บัดเอื้อไอ้น้องย่านะเขาตื่นสีผมคอยเขาหลดแน่แต่คอยอยู่โอ้ย เวลาแบบเขาไปใส่กับเสื้อสีขาวแล้วมันเด่นนะคนนั้นเนาะ กลับบ้านพี่น้องกลับตอนค่ำเลย กลับสบายดีพี่น้องกลับสบายดีท่านผู้ชมทุกท่าน สิเมื่อหอเทือนกับโบเมื่อพี่น้องเอ้ยสิค่ำเลยนี่ เลาะหาเครื่องหากระแล้วพี่น้องตอนนี้เราอยู่ตลาดดงพี่น้องเอ้ย แม่เฒ่าสั่งซื้อเคียงก็เลยสิมาเลาะซื้อเคียงกับเบาไก่ โอ้ยอาหารอาหารไปตะซื้อดิพี่น้อง
ลงบ่
อยู่หันแล้วบ่ลงกระย่ามาช้องนะ
ลงรถสั่งเข้ามาลูก ลงรถไปลูก
เอากระเป๋ามานำเด้อ
อันยังบ่เจเอ้ยมากอกดอกสังบ่ลูกหลาซักกระเดา
<laughs> สิไปซื้อ แค่ซื้อเคียงก่อนพี่น้องเอ้ย โทษเดี๋ยวเป็นตะซื้อพี่น้อง จักซีเมนต์ตัวใดแล้วแม่เฒ่าสั่งนี่กะ
แดงเด้อแดงเด้อของเฮาแต่บ่
ขายในได้เคียงนี่
เดี๋ยวราคามันนี่แม่ 30
58
ใช่เลยผูกขายนะ
30
เพิ่งส่งไม่ถอน
30แม่
ให้แม่เนาะให้เนี่ยให้เราเบิ่ง อยู่นอกถือกว่าบ่จังเนาะ
ครับ
อย่างนี้จะ20,000เลยอะ
น้อย
อันนี้เจ้าอันนี้เจ้า
นี่เคียงแบบนี้แหละเคียงมีขาอีแม่ว่า เขาหาอยู่นี่ดิ
แม่
นี่เฮ้ยนี่
เคียงแบบใด
นี่แม่นี่มีขานี่แม่ หนาโพดเลยนี่นะ
ผักกระดูกเลย
เฮ้ยผักกระดูกเลยอันนี้ นาเลยแม่นาแห้งกระดอแม่นี่
บ่ได้ผักกระดูกบ่ได้
โอ้บ่ได้เด้อซะเนาะ
แตก บ่ได้
นากว่านี้
บางบ่สันนี่
ของข่อยยัง
ตัวใหญ่เลย
ใหญ่เลยนะ
เดี๋ยวให้ผู้จะมากนะเฮ้ย
เออยังให้เบิ่งก่อน ยังหาบ่ได้ยังเบิ่งหาหลอกก่อน
อันนี้นะ เขาแพ็คไว้แล้วมัน
อันเท่าไรนี่นะ
อันนึง35นะ
อยู่หันอยู่หันคือเสาหาวะ
โอ้ยมันคนละหนา อันนี้หนาใหญ่
ไม่ยัง
อยู่หันนะ จักเราไปใช้ในนี่ใหญ่เราเขียน
ต้นใหญ่
แม่น เด้เราเขียน30นะเรารูดได้อยู่ดอกเสาหานี่เด้นี่ นี่
มันบาง
บ่ได้บางไหนนะอยู่ไหนซ้ำนี่ก็ได้
ไปเบิ่งข้างนอกมองเห็นมองสุ่มเนี่ยท่านยังจังโรงแรมก็มา
ปะอยู่ลายปะมันลายปะ มันลายอยู่นอกนะ
เอ้าเขาจะว่าข่อยเป็นกระเทยอะไรนี่เหรอ
<laughs> จะเป็นกระเทย
เป็นโลก็ได้เด้อกระป้อมเด้อ
เลาะไปอีกพี่น้องเอ้ย แม่ถามว่าแพงก็เลยเลาะซื้ออีกว่ะ เอียงอะนะ พาพี่น้องไปเบิ่งอีกข้างนอกพี่น้อง